สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนพฤษภาคมนะของชาวราศีธนูนะคะ หรือว่าชาวลัคนาธนูก็สามารถมาฟังได้เช่นกัน เรามาเริ่มกันเลยนะคะไพ่ประจำตัวคุณใบแรกนะคะ Two of Swords นะชาวราศีธนูช่วงเดือนพฤษภานี้ดูท่าทางคุณ แหมมันจะมีเรื่องให้หงุดหงิดใจหรือรู้สึกรำคาญจิตใจอยู่แทบจะตลอดเวลานะคะ รู้สึกเหมือนตัวเองเนี่ยประสาทไวมากๆกว่าปกติด้วยนะคะ ได้ยินได้ฟังนู่นนั่นนี่โน่น แต่ต้องบอกเลยนะว่าไอ้สิ่งที่คุณแบบไปรับรู้มาเนี่ยบางทีมันก็ไม่ค่อยตรงกับความจริงอะไรสักเท่าไหร่นะคะ การสื่อสารกับคนรอบข้าง การพูดคุยกับคนรอบข้างนะคะ ก็ดูเหมือนจะผิดทิศผิดทางเนาะเราสื่อสารไปอย่างบอกไปอย่างนึง ส่งข้อความไปอย่างนึง คนอื่นก็เข้าใจผิดกันไปคนละอย่างนะคะ ก็มักจะเป็นแบบนี้อยู่บ่อยๆด้วยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการเงินนะคะ The Empress นะคะไพ่การเงินขึ้นมาค่อนข้างดีมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรให้กังวลนะคะ ใครที่เงินกำลังขาดมือหรือว่ากำลังต้องการความช่วยเหลือด้านการเงิน จะมีผู้ใหญ่นะคะเป็นผู้ใหญ่เพศหญิงเนี่ยแหละนะคะ มองว่าอาจจะเป็นแม่ย่าป้ายายพี่สาว หรือว่าคนที่เอ็นดูดูแลเรานะคะ เข้ามาสนับสนุนให้ความช่วยเหลือ มีโอกาสได้งานใหญ่หรือว่าได้งานที่มีมูลค่าสูงนะคะ เข้ามาด้วย ใครที่ทำงานค้าขายนะคะ ของกินหรือว่าของใช้ในบ้านเครื่องอุปโภคบริโภค สินค้าแม่และเด็กนะคะ สินค้าแฟชั่นนะคะสำหรับผู้ใหญ่นะ ก็น่าจะทำเงินได้ดีนะในช่วงนี้นะคะ ต่อมาไพ่ในภพสหัชชะนะคะ Queen of Cups นะคะ ดูเหมือนความสัมพันธ์ระหว่างเรากับสังคมคนรอบข้างเนี่ย มันจะมีเรื่องของแบบงานบุญงานกุศลงานช่วยเหลือต่างๆ เข้ามาอยู่เรื่อยๆเนาะ มีคนมาชวนทำบุญนู่นนั่นนี่โน่นนะคะ ก็ทำไปเท่าที่กำลังเราจะทำไหวก็แล้วกันนะคะ แต่บางทีคุณจะไม่รู้สึกแบบไม่ค่อยเข้าใจคนรอบข้าง ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยนะ ก็อย่างที่บอกไปว่าไพ่ประจำตัวเดือนนี้นะมันจะแบบมีความหงุดหงิดนะคะ มีความไม่ค่อยเข้าใจหรือการสื่อสารไม่ค่อยตรงไปตรงมาสักเท่าไหร่นักนะคะ สำหรับไพ่ในภพพันธุนะคะ เรื่องของครอบครัวบ้านช่องอสังหาริมทรัพย์นะคะ สมาชิกภายในบ้านนะคะ The Emperor นะคะใครที่กำลังเล็งๆว่าจะกู้เงินนะคะ จะซื้อบ้านซื้อรถนะคะ หรือว่าผ่อนของใหญ่ซื้อที่ดินซื้อคอนโดต้องบอกเลยว่าช่วงนี้คุณเครดิตดีนะคะ มีโอกาสได้เครดิตตรงนี้ค่อนข้างสูงนะคะ จะเจรจากับผู้ใหญ่เจรจากับสถาบันการเงินนะคะ ก็น่าจะได้คำตอบที่ดีนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพปุตตะนะคะ Three of Wands นะคะ ลูกหลานบริวารนะคะ ดูเหมือนว่าช่วงนี้อาจจะอยู่ในภาวะที่กำลังลังเลนะคะ เหมือนเขากำลังวางแผนอนาคตหรือรอคอยอะไรบางอย่างอยู่ในหละนะ แต่ว่าสิ่งที่เขาอยากได้เนี่ยมันยังไม่มายังมาไม่ถึงนะคะ บางครั้งก็อาจจะรู้เขาอาจจะรู้สึกเหมือนแบบกำลังเบื่อหน่ายอะไรบางอย่างอยู่อารมณ์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ใครเลี้ยงเด็กๆเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะช่วงนี้ก็ติดโซเชียลมากกว่าปกตินะคะ ต่อมาไพ่ในภพอรินะคะ Seven of Cups นะคะก็ดูแลในเรื่องของปัญหาสายตานะคะกับปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจต่างๆเอาไว้บ้างนะคะบ้านช่องที่อยู่อาศัยหรือว่าที่ที่คุณทำงานเนี่ยดูเหมือนมันอับมันทึบเนาะบางทีอาจจะต้องแบบอาศัยแบบพัดลมแรงๆช่วยระบายความร้อนระบายอากาศนะคะก็แล้วก็ถ้าใครที่มีทุนทรัพย์มากพอนะคะก็อาจจะต้องพึ่งเรื่องของแบบ เครื่องกรองอากาศเอาไว้ด้วยนะคะดูเหมือนว่านี่อาจจะ ทำให้คุณนะคะขาดการพักผ่อนนะคะหรือว่าบางทีมีปัญหาสายตาตาแดงๆนะคะเป็นภูมิแพ้อะไรพวกนี้ได้ง่ายนะคะ อุปสรรคอีกอย่างนะคะสำหรับชาวราศีธนูช่วงเดือนพฤษภานี้ต้องบอกเลยว่าบางทีเนี่ยคือในหัวเนี่ยคุณคิดเยอะแยะมากมายจอมโปรเจกต์เจ้าโปรเจกต์มากๆเลยแต่ว่าไม่ได้หยิบได้จับลุกขึ้นมาทำอะไรให้มันเป็นรูปธรรมนะคะฝันอย่างเดียวคิดอย่างเดียวเลยไม่ค่อยสำเร็จหรือว่าสิ่งที่คุณจะทำมันล่าช้าได้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของความรักนะคะ Nine of Cups นะคะสำหรับคนโสดนะคะช่วงนี้เนี่ยมีคนผ่านหน้าผ่านตาเข้ามาจีบเข้ามาขอแอลนะคะก็น่าจะเยอะนะคะแต่ให้ระวังคนเจ้าชู้เอาไว้หน่อยก็แล้วกันนะคะ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะช่วงนี้แฟนคุณเนี่ยก็นะถ้าเป็นเรื่องบนเตียงนี่ดูท่าทางเขาจะค่อนข้างมีความต้องการกันและกันมากเป็นพิเศษนะคะก็ service ไว้หน่อยนะคะอย่าเบื่อเรื่องนี้ก็แล้วกันไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะหาเรื่องนะคะไปลงกับคนอื่นนะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะคะดูท่าทางตัวเลือกเยอะนะคะอันนี้ไม่รู้ตัวเลือกเยอะฝั่งคุณหรือฝั่งเขาเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นทั้งสองฝ่ายก็ได้นะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ก็เหมือนเดิมๆนะยังไม่มีความชัดเจนอะไรนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ทิ้งกันไปไหนนะคะก็ยังคุยกันอยู่อย่างนี้แหละนะคะบางครั้งเนี่ยท่าทีของเขาที่แบ่งรับแบ่งสู้หรือบางทีไม่ตัดสินใจมันก็ทำให้คุณหงุดหงิดได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ต่อมาไพ่ในภพมรณะนะคะ Page of Pentacles นะคะสุขภาพร่างกายก็อย่างที่บอกไปนะคะระวังเกี่ยวกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะคะความปลอดโปร่งแล้วก็ปัญหาสายตาด้วยนะคะระวังปัญหาสายตานิดนึงนะคะนอกจากนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรอาจจะมีอุบัติเหตุแบบความซุ่มซ่ามเล็กๆน้อยๆจากแบบของมีคมภายในบ้านนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุภานะคะ Page of Swords นะคะดูเหมือนว่าช่วงนี้เนี่ยเจ้านายหรือผู้ใหญ่ของคุณนะคะโดยเฉพาะคนที่แบบ ผลักดันคุณในเรื่องของการงานนะคะช่วงนี้บางทีเขาทำตัวง้องแง้งงี่เง่าเหมือนเด็กๆเหมือนกันนะอารมณ์เหวี่ยงๆปากจัดๆนะคะแล้วก็ชอบมาสืบคุณเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรเงี้ยมีอะไรไม่ค่อยถามตรงๆสักเท่าไหร่อะนะคะไม่ค่อยทำงานเป็นผู้ใหญ่สักเท่าไหร่นักแล้วก็มักจะกดดันคุณด้วยการแบบทำอะไรงี่เง่าเล็กๆที่คุณรำคาญอะนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการงานโดยตรงนะคะ Two of Pentacles นะคะงานช่วงนี้ยุ่งนะเอาจริงๆนะคะแล้วก็หลายคนเลยอาจจะต้องทำงานหลายๆหน้าที่หลายตำแหน่งในเวลาเดียวกันนะคะอาจจะถูกส่งให้ไปช่วยงาน support งานอีกแผนกนึงนะคะทั้งๆที่งานของตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้ว่างนะคะคุณก็ต้องหัวหมุนนะคะหมุนไปหมุนมากับงาน 2-3 หน้าที่อยู่อย่างเงี้ยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพลาภะเรื่องของโชคลาภนะคะ Eight of Swords นะคะไพ่โชคลาภไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะดังนั้นก็อย่าเพิ่งไปเสี่ยงอะไรมากกันแล้วกันนะคะสิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณหวังว่าจะเป็นของคุณเนี่ยนะคะอาจจะยังติดขัดปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างอยู่นะอาจจะยังมาไม่ถึงต้องรอไปก่อนนะคะหลายคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะช่วงนี้บริหารเวลากับเรื่องของเงินทุนอะไรต่างๆไว้ให้ดีนะคะไม่งั้นเนี่ยคุณอาจจะเรียกว่าเงินขาดมือนะคะหรือว่าสภาพคล่องทางในธุรกิจเนี่ยมันแบบน่าติดติดขัดขัดได้นะคะต้องประคับประคองดีๆมีสติกับเรื่องของการใช้จ่ายหน่อยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุดท้ายนะคะไพ่ในภพวินาศนะคะ Queen of Pentacles นะคะชาวราศีธนูนะคะดูเหมือนว่าบางเรื่องเนี่ยคุณนิ่งนานเกินไปละนะคะคิดนานไปจุกจิกเรื่องเล็กๆน้อยๆมากไปนะคะหรือว่าบางโปรเจกต์บางงานเนี่ยคุณคิดนานมากเลยจนชาวบ้านก็เอาไปทำเขาไปลงทุนไปจับไป ค้าขายทำกำไรได้เยอะแยะแล้วแต่คุณยังคิดอยู่เลยระวังจะตามเขาไม่ทันนะคะเพราะว่าคุณละเอียดเกินไปนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับดวงของชาวราศีธนูในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย